สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอที่ดินสำหรับปลูกบ้านนะคะ แปลงนี้เรียกว่าเป็นผืนสุดท้ายของตรงนี้แล้วด้วยนะคะ ที่ดินเนื้อที่ขนาด 75 ตารางวาค่ะ หมายเลข 2 นะคะ ตรงหมายเลข 2 นะคะทุกท่าน ที่ดินทำการปรับถมแล้วลงเสาเข็มเรียบร้อยและมีแบบบ้านให้ สามารถที่จะเข้าสร้างได้เลยนะคะ ทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ราคาที่ตรงนี้ 800,000 บาทค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ลักษณะตามรูปเลยค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ ซอยเข้าไปเป็นถนนสาธารณะค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง นส.4 จ ตำบลบ้านหลุม อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัยนะคะ ท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหาซื้อที่ดินไว้นะคะ ไม่ว่าจะเก็งกำไรเก็บไว้ภายอนาคต หรือท่านจะซื้อสำหรับปลูกบ้านเลยนะคะ หาอยู่ที่สุโขทัยเข้าไปชมแปลงนี้กันได้ค่ะ 800,000 บาทเท่านั้น JK โนใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ